kenwood นะครับ แผนที่นำทางหายให้ทำตามนี้ครับ ครับ สำหรับลูกค้าที่นะครับ ที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ เวลาเรากดเข้าไปในนะครับ ในจอมันจะขึ้นว่าไม่มีข้อมูลแผนที่อย่างนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนการ์ดนะครับ ก็คือลูกค้าที่สั่งซื้อไปนะครับ กรณีที่จะไปเปลี่ยนเองนะครับ ให้กดตามนี้ครับ กดที่ eject นะครับ ค้างไว้นะครับ จนดังติ๊ดๆนะครับ แล้วก็กดการ์ดออกมานะครับ แล้วตัวนี้แล้วก็ เปลี่ยนการ์ดที่สั่งซื้อไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เครื่องก็จะโหลดนะครับกำลังโหลดแผนที่นะครับ เนี่ยครับ จะต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่มีข้อมูลในการ์ดนะครับ ข้อมูลแผนที่ไม่มีก็จะขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะครับ โอเคก็ลอง กดค้นหาดูนะครับ เนี่ยครับ
ขับที่เส้นทางแนะนำ
โอเคครับ แผนที่นำทาง
ขับที่เส้นทางแนะนำ
USB ครับ โอเคเรียบร้อยครับ